ยินดีต้อนรับสู่เสียงนำสมาธิ ที่จัดทำขึ้นโดย Grace Journey โดยใช้คลื่นเสียงประกอบที่มีความถี่ สามร้อยเก้าสิบหก Hz เพื่อช่วยปลดล็อกพลังงานลบในจิตใต้สำนึก รวมถึงการปลดล็อกสภาวะกรรม และการสะกดจิต และเน้นการเชื่อมต่อของพลังงานทวินเฟลม คลิปนี้จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น หากคุณใส่หูฟัง ต่อไปนี้ ให้คุณหาพื้นที่ที่เงียบสงบ และหลับตาลงเบาๆ ให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายทุกส่วน หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ทำแบบนี้สักสามครั้ง และจงวางใจว่า ทุกลมหายใจเข้าออก กำลังนำคุณเข้าสู่ความสงบ ลึกลงไป ในมิติที่คุณสามารถเข้าไปสัมผัสมันได้อีกครั้ง และเสียงนี้ จะนำพาคุณสู่การเดินทางภายในจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง ซึมซับความรู้สึกที่ลึกซึ้งนี้ ให้ทุกคำพูด ทุกพลังงานที่ไม่ได้พูดออกมา ลื่นไหลไปอย่างสมบูรณ์ จงรู้สึกถึงการเป็นหนึ่งเดียวกันกับทวินเฟลมของคุณ พลังแห่งรัก ที่ไม่มีข้อจำกัด และพร้อมที่จะนำพาทั้งสอง เข้าสู่การเติบโตในทุกมิติ ในขณะนี้ จงนึกถึงพ ลังงานที่ค้างคาในชีวิตของคุณ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ความเจ็บปวดในอดีต จงย้อนกลับไปยังประสบการณ์นั้น เพื่อเยียวยาความเจ็บปวดจากใครบางคนที่เคยสร้างรอยแผลไว้กับคุณ และสร้างคำยืนยันกับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะปลดปล่อยประสบการณ์ และพลังงานด้านลบ ความเจ็บปวด จากคนเหล่านั้นทิ้งไป จินตนาการถึงแสงสีขาวที่บริสุทธิ์ กำลังล้อมรอบตัวคุณ แสงนี้มีพลังแห่งการเยียวยา ให้แสงนี้พาคุณกลับไปสู่ต้นตอของกรรมเหล่านั้น และถามตัวเองว่า บทเรียนนี้มอบอะไรให้แก่ฉัน และคำตอบของฉันคือ จากนั้น จงให้อภัยตัวเอง อภัยให้ทุกคน และปล่อยทุกอย่างออกไป แสงสีขาวบริสุทธิ์นี้กำลังลบล้างพลังงาน และลบล้างสิ่งที่คั่งค้างเหล่านั้น คุณรู้สึกได้ทั่วทั้งอนูในร่างกายของคุณ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ คุณรู้สึกเบาขึ้น และสว่างขึ้น ตอนนี้ หายใจเข้าอีกครั้งลึกๆ และหายใจออกยาวๆ เพื่อกระตุ้นการเชื่อมโยงแห่งหัวใจ และการเชื่อมต่อกับทวินเฟลมของคุณ นำจิตของคุณไปยังศูนย์กลางของหัวใจ จินตนาการถึงแสงสีทองที่อบอุ่น และกำลังเปล่งประกายจากกลางอกคุณ ในแสงนี้ คุณจะเห็นตัวตนของคุณเองในอีกมิติหนึ่ง และเห็นทวินเฟลมของคุณปรากฏขึ้น หากคุณที่ยังไม่เคยได้ประสบพบเจอกับทวินเฟลมของคุณในโลกสามมิติ จงจินตนาการเขาหรือเธอคนนั้น รับรู้ถึงพลังงานของเขาหรือเธอ ให้หัวใจของคุณและหัวใจของทวินเฟลมของคุณสัมผัสกัน แลกเปลี่ยนพลังงาน เชื่อมต่อ สื่อสารผ่านความเงียบสงบ ทวินเฟลมของคุณกำลังปรากฏขึ้น คุณรับรู้ถึงพลังงานของเขาหรือเธอ มันอาจเป็นความอบอุ่น ความสงบ หรือพลังแห่งการเชื่อมโยง ให้หัวใจของคุณและทวินเฟลมของคุณสัมผัสกัน แลกเปลี่ยนพลังงานแห่งความรัก โดยไร้ซึ่งคำพูด จงรู้สึกถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับทวินเฟลมของคุณ ในช่วงเวลานี้ ทุกสิ่ง ล้วนเป็นไปได้ ในทุกลมหายใจ พลังแห่งความรัก และความเชื่อมโยงกำลังขยายตัวขึ้น ทวินเฟลมของคุณและคุณ กำลังเรียนรู้ที่จะเติบโตและเยียวยาไปด้วยกัน จงซึมซับความรู้สึกนี้ไว้ เพราะมัน จะอยู่กับคุณเสมอ ต่อไป เราจะเริ่ม ปลดปล่อยสนามพลังงานบวก พลังงานแห่งการเยียวยา ไปทั่วทั้งหัวใจ ทั่วทั้งร่างกายของคุณ ทวินเฟลมของคุณ พื้นที่รอบตัวคุณ ครอบครัวของคุณ สัตว์เลี้ยงของคุณ บ้านพักอาศัยของคุณ จงรู้สึกถึงความบริสุทธิ์และการเติมเต็ม ให้พลังงานแห่งรัก และแสงสีทอง ส่งออกจากหัวใจของคุณ และแสงนี้ กำลังหล่อเลี้ยงคุณ และทวินเฟลมของคุณ และทั่วทั้งจักรวาล ทุกสิ่ง ที่ไม่สมดุล ถูกปล่อยออกไป ทุกสิ่ง ที่สมดุล ถูกดึงเข้ามา และคุณ กำลังยืนหยัดอยู่ในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ การเยียวยา รักษาตัวเอง ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง หายใจลึกๆอีกครั้ง หายใจออกช้าๆ ค่อยๆ นำการรับรู้กลับมาสู่ร่างกายของคุณ รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับโลกใต้ฝ่าเท้า เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆลืมตาขึ้น และจงจำไว้ว่า ความรักที่ไร้เงื่อนไข และการเชื่อมต่อที่แท้จริงนี้ ยังคงอยู่กับคุณเสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับ Grace Journey ด้วยรัก